ใจบุญจริงๆ เคฟถือดาบ channel หนึ่งที ดีนะผมไม่ยืนอยู่ในนี้ อ้าวเรียบร้อยน้อง <laughs> ไม่เดี๋ยว <laughs> อ๋อเอาเอาเจอแล้วนะคะอีตัวต้นเรื่อง
You are on the red team.
หรอ ไอ้สัส อารา jungle <laughs> แล้วผมจะปิด damage ไงอ่ะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เชี่ย อันนี้พลาดอันนี้ไม่ไม่ใช่พลาดมันคือสิ่งที่คลิปถือดาบไม่อยากจะเจอนะครับแล้วก็มีชิงชวงฮันชิงที่เป็นม้านะครับผม
行く者は
ยากอยู่เกมนี้ก็พยายาม
己を許せ、おぼろ月。
ให้ทุกคนได้เล่นๆกันนะฮะ โดนเวทนะ ล็อกซี่ฝากเคลียร์ให้ไม่ฝากดึงให้ด้วยนะครับ
朝露や
คนเล่นซี
濡れる刃に
โอ วี ถ้ารู้งานนี่คือเล่นสนุกนะแต่ถ้าเล่นกับคนที่มันไม่รู้งานนี่
君に。
<laughs> ไปเรื่อย <laughs> ไปผมขอตั้งใจฟาร์มแป๊บหนึ่งถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่าจะทำแลบละ ขอขอหน่อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
First blood First blood โอเคกูไม่ได้อะไรเลยแป๊บเดี๋ยวช่วยบนก่อนบนน่าจะยาใบกันอยู่
เกิน
An ally has been defeated.
เล่นได้ปะ มันต้องเล่นได้แหละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ต้องเล่นได้บ้างแหละ เออหมุนหมุนไปหมุนหมุนไปมีวิก <laughs> มันเป็นวิกนะครับมันเป็นวิกอืมอืมอีกอีกสองวิขออีกสองวิขออีกสองวิได้ไหมขออีกสองวิได้ไหมอ้าว
Been defeated.
เอากูได้หมดเลย <laughs> สวยเพื่อนเจ๋งแจ๋วนะแบลเย่แต่คีบถือดาบไม่
เจ๋งแจ๋ว
俺と奴とは相入れぬ。
ได้อะไรเลยศูนย์ศูนย์สามนะครับผมอันนะ
不倶戴天の敵だ。
ถ้าผมสี่ผมจิ้มนะครับคือผมเสร็จแล้วก็ทิมแล้วก็จิ้ม โอ้ถ้าป่าได้แบบได้ของเยอะอะมันมันเล่นได้อยู่แหละแต่อันนี้อะไรอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โดนหมดเลย
行く。
ทีมชักจะเอาให้หมดเลยนะ ไม่สนใจ jungle เฮ้ยชิงฉวงฮันชิงว่ะ ชิงฉวงฮันชิงว่ะ โอ้ชิงฉวงฮันชิงเล่นกูละ ขอโทษพี่ขอโทษครับขอโทษครับ ฮันนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โหข้างบนโดนยีอีกแล้วอะ
An ally has been defeated.
ผมไม่มีตังค์เล่นอ่ะซีเนียลมีตังค์ตลอดเลยอ่ะมันได้คิวไปสองตัว อ้าว <laughs> กูได้เฉย <laughs> ยอนเม็ดส้มอะไรล่ะ <laughs> โล่ยังไม่ตันเลย <laughs> อย่าด่ายอนนะ ยอนกูโดนยีขนาดนั้น support ไม่กันนะครับ อันนี้ผมก็เข้าใจคุณยอนด้วยแหละ ไม่ติดครับ <laughs>
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พยายามตั้งใจเล่นดีกว่า เล่นได้ป่ะเพื่อน Let's go
โจมตี
ตุ๊ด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 อยู่ไหนอะมันหายไปไหนหมดละ ไปแล้วจู เดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆเล่น ได้รองเท้าลบ cooldown อ่ะ มันมันเล่นได้อยู่ แต่แต่ทีมไม่ไม่อำนวยความสะดวกอะไรให้เลยนะครับ ไปเอาไงเพื่อน เลนบนมันชักจะชี้ชัว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
งชี้
An ally has been defeated.
ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิน เกิน ไอ้นี่เกิน ไอ้นี่เกินนะครับ
An enemy has been defeated.
ใจบุญจริงๆ เคปถือดาบ channel หนึ่งคิวแล้ว
You have defeated an enemy.
ขอบคุณครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จะร้องไห้เป็นพระคุณยิ่ง พยายามเล่นพยายามฟาร์มให้ไวที่สุดนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฝีมือผมเริ่มตกป่ะหรือยังไงวะ เริ่มเล่นไม่ออก แต่รู้ว่าไม่ค่อยดีหรอก เอาเอาตายอะนะเอาตายอะนะอ้าวไม่เข็ด ไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำนะครับ ถ้า skill ถ้า skill สามอะอีกนิดนึงอะตายนะครับ ทาร่าไม่มีโบ เอาแล้ว
An ally has been defeated.
<laughs> ทาร่าไม่มีโบ ขอบคุณครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ข้างบนกู
Your tower has been destroyed.
โดนยีอย่างบ่อยเลย <laughs> กูสงสารยอนเลยว่ะ
An ally has been defeated.
เดี๋ยว ข้างบนดูแลตัวเองกันไม่ได้เลยเหรอ เดี๋ยวก่อน
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ค่อยๆพักก่อนนะครับ เอ้า เวเลสคุณจะ
โจมตี
หั่นนะแล้วคือมันสวนแล้วคือมันคิดจะสวน
โวคาย
เคิร์ดไม่ติดว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอ้ยพี่พี่ขอโทษพี่ พี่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 ค่อยๆพูดค่อยๆจาดิพี่พี่ไม่เอาไม่เอาอย่าพุ่งมานะอันนั้นนะอันนั้นนะอันนั้นนะ
Your tower has been destroyed.
ป้องกันบีเรตป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไหวโย ไหวอยู่ไหวเชียวนะครับตูมคอมิกันไหมฮะคอมิกันไหมฮะยังยังยังไม่มียังไม่มี
โจมตี Dark Slayer
ไปตี dark เนี่ยคุ้มคุ้มตึงตึงไม่ถึงตึง
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
อ้าวบูกูโดนซะแล้ว
รวมตัว
แต่บูที่แต่ไอตัวที่มันขโมยบูมันไม่ใช่ไอทาร่า โอ้เยอะไปเยอะไป ดีนะผมไม่ยืนอยู่นิ่งๆอ้าวเรียบร้อยน้อง <laughs> ขอบคุณครับที่เอาของมาเสิร์ฟให้ฮันนะ
You have defeated an enemy.
ฮันนะแสงศักดิ์สิทธิ์ โห ขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ย อ้าวบูอีกแล้ว วอลขาดอย่ามานะขอแค่วอลขาดไม่มาโอเค โอ้กูรอดได้ไงอันนั้นนั่นนั่นนะมีกำลังเสริมมาช่วยนะครับระวังตายคาหลังม้านะครับระวังคาหลังม้านะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลสว่ะ ไม่ไม่เอาโยกโยกก่อนโยกก่อน โยกดาวเหมือนโยกเอว อะจ๊ะปุ๊บปุ๊บอ่าหลบหลบ นั่นนะ เจออะไรเวทให้หมดนะครับเรียวมาเป็นตัวเวทง่ายนะแต่ก็พยายามดูสถานการณ์เนาะตะกี้ผมวัดดวงเลยว่าวอลขาดมันจะมาไหมแต่วอลขาดมันน่าจะไม่เห็นผมนะ
กำลังไป
เอาเดี๋ยวไป
พี่เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
<laughs> เบิ้ลหัวแตกนะครับผมโอ้โหเอาเอาเอาเจอแล้วนะคะอีตัวต้นเรื่อง
Double kill.
โหดเกิน
เอาแล้วไปหลังป้อมดีกว่าเลือดเลอะๆอย่างนี้เอาแล้วเอาแล้ว triple kill หรือเปล่าคลิปถือดาบ channel อ่ะยัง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  ชิงชัวร์ชิงอ้าวแทงไม่โดนเหรออ้าวเอาแล้วเอาแล้วแล้วคุณจะทำอย่างไรอ่ะแล้วคุณมี
Your team has destroyed a tower.
ม้าแล้วคุณมีม้าแล้วคุณจะทำอย่างไรอ่ะเลือกคุณเหลือแค่นั้นเฮ้ยถ้าโดนนะย้อนเพื่อน แบบเดี๋ยวไถบ้านก่อนเนี่ย โอเคไหวอยู่ไหวชิวไม่ต้องขอโทษครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่แต่ถ้าได้ก็ดี <laughs> ไปก่อนนะยอนเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
สิบวิบูมันเกิดโอ้โหมันราวลิ่งที่บูเต็มเลย
บัฟฟ้าศัตรู ยังไม่เกิด
ผมจะไม่ใช้พันนิดนะไปใช้กับบูมันดีกว่า เอ้ยเฮ้ยเกินเกินน้องน้องเกินนะน้อง
Bloodbath.
ว่องไว ดังสายฟ้าแลบนะครับผมอ้าวทาร่าถ้าคุณฟาร์มตายนะครับ
Dominating.
<laughs> อะไรวะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ผมจะพยายาม ไหลต้นเกมให้ได้มากที่สุดนะ
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เล่นได้ปะ
An ally has been defeated.
หนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่แต่ไวโอเลตไวโอเลตซอยกูยิกเลยโอ้โอ้ขอโทษพี่ขอโทษ สวยตีเดียวเพื่อน ขอบคุณมากครับที่ปกป้องชีวิตคลิปถือดาบตัวน้อยๆตะกี้มันตีติดขี้ผมบ่อยมากเลยว่ะ ตะกี้ผมว่าจะแทงสองนะแล้วก็ค่อยเบิ้ลบึ้มสองตัวให้มันตายเลยแต่ก็ นั่นแหละฮะทำไมมันแทงโดยอิลูเมียตัวเดียววะ <laughs> แล้วก็ได้เบิ้ลอิลูเมียด้วยนะ อิลูเมียคือมันจะสวนไงประเด็นนะ โอ้ยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นใจเย็นใจเย็นคลิปถือดาบแต้มเป็นสิ่งสำคัญนะครับตอนนี้ผมตกมาที่สองแล้วไม่ได้เล่นโคตรนานเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไปให้ยอนได้เงินมั่ง โอเคขอเลือดละกันได้เงินแบ่งๆกัน นั่นนะอุ้ยมันเริ่มรวมกลุ่ม ฮีโร่ไม่รวมกลุ่ม มันมีไวโอเลตเลย มาเป็นกลุ่มก้อนแก๊งเลย ได้ป่ะเพื่อน คนชิวาฮะ คนชิวา คนชิวา
Legendary!
รีเลือดไม่ทัน คนรีเลือดไม่ทัน โอ้โหเบิ้ลหัวแตก ไวโอเลตแพนเซอร์ฟาวลาโต้มเรียบร้อย สวยครับโอเคยอนมีบูเราต้อง บริหารจัดการยอนให้ดีที่สุด ผมต้องฆ่าไวโอเลต เดี๋ยวจัดการให้เรื่องไวโอเลต เสียล้าง โอ้โห อิลูเมียนี่ ตัวดีเลยนะน้องอ่ะ เอ้ยขอโทษ โทษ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  โอ้ can you hear the spirit crying out
An ally has been defeated.
ว้าว มันลงมา Spirit crying out โบ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดติด immune เยอะจังน้อง
Legendary!
ติด immune เยอะจังน้อง
Your team has destroyed a tower.
ต้องไป protect ยอน กำลังไปเพื่อน สีฟ้าไหนโอเค ถือว่าเรารู้กันยอนสวนเลย
ป้องกันโยน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องน้องเกินเกินไป
Maybe this
<laughs> ทำอะไรยอนผมครับทำอะไรยอนผมทำอะไรยอนผม พยายามให้ยอนมันเกิดเกิดละตอนนี้ เหมือนว่าแผนการขึ้นบ้านเราช่วงกลางเกมจะไม่ได้ผลนะพวกมันเคลียร์กันไวมากเลยวะ
รวมตัว
เพื่อน
รวมตัว
เมเด อ่าอันติซีเนียลกี่วิวะอันนี้ผมไม่รู้นะ
行く者はかくのごとし。
แม่งหลงหลังม้ามันไม่ลงหลังม้าวะ โอ้โหโดน stun นะถ้าผมไม่โดน stun นี่เบิ้ลหัวแตกนะครับ กลับกันสองตัวแหละ คุ้มเวอร์ อุ้ยเจ็บครึ่งหลอด damage น่าจะไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะจบเกมนะ อ้าวอ้าวอ้าว flicker เฮ้ยว้าเรียบร้อยตาย
Legendary!
<laughs> โดนกระชากวิญญาณ
Team has destroyed a tower.
ถูก กระชากวิญญาณ เอาแล้วเล่นได้รัวๆตึงๆ
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ
แบบมาดึงดึงโอเคครับใครเอาไปเลย เฮ้ยดีแลกมีโล่อยู่นี่ว่าลืมไป
ยังไม่พร้อม
โอ้โหโอ้โหแรงแรงแบบเร็วแรงแรงมากนะครับผม ว้าวสวยครับดีแลกไม่ได้จะกลางโล่สู ไม่เออดีแลกไม่กลางโล่ คิดถึงคุณกามูเลยว่ะ <laughs> ดีแลกเบสเซิร์ฟในดวงใจของกิฟถือดาบขอบคุณที่กลางโล่ให้ครับ
Your team has destroyed a tower.
อุ๊ยผมเป็นเป่าเป่าอ้ว ตา
เลเยอร์ให้ที ถอย
ชิบหายละยอนกูไป
An ally has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที ฉันขอ buff นะขอบคุณ
นะ ดีแลกกูไปเลี้ยวแวะเซเว่นอีกโอ้ แผนการตี buff ไวไม่ได้นะ เฮ้ยใจเย็นดิเพื่อนเดี๋ยวผมเวทกัน เพื่อความเป็นธรรมของมวลมนุษยชาติ <laughs> ถาลาได้ buff ตัวเดียวอะ
โจมตี Dark Slayer
โอ้ย เวทรัวๆนะครับผมแต่ ยี่สิบเก้าวิ สวยแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พลาดปะ
An enemy has been defeated.
พลาดโคตรๆเลยนะอันนี้ อันนี้พลาดจริง
You have been defeated.
พลาดว่ะเฮ้ยหรือว่าทีมเราจะมาแล้วตะกี้ผมโดนทั้งอิลูเมียทั้งอะไรเวเลสมาเกี่ยวด้วยนะ ว่าจะส่วนเวเลสตัวเดียวแม่ง <laughs> เห็นเป็นกองพันเลย <laughs> ผมรอจังหวะเอาละกันเวเลสน่าจะอยู่ขวา อุ๊ยชิบหาย เดี๋ยวรอไอ้ม้าหายก่อนโอเค โอ้โหเริ่มหายไวแล้วว่ะ คุ้มกันยอนนะ ดีแลกอยู่บน ย้อนมึงเดินอย่างนั้นมึงตายนะเพื่อน
ถอย ถอย ถอย
ย้อน
ถอย
คุณละเสียวจริงๆบางทีอะย้อนเพื่อน
俺と奴とは相入れん。不倶戴天の敵だ。
ย้อนไอ้เหี้ยย้อน
ถอย
<laughs> บอกย้อนสวยกำลังจะบอกว่าไอ้เหี้ยย้อนแล้วตอนนี้ สิบห้านาทีมาแล้วไง พันสอง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ตังไม่พอวะ
さすらいて戻る流れか、人の世は。
เอาไงดีตอนนี้ทุกคนไม่มีเกาะเกิดกันนะครับ โอ้โหอิลูเมีย ได้ปะ ติด immune อีกโอ้โหมันยื้อเก่งเลยนะ
You have defeated an enemy.
สวยครับอุ๊ยยอนกูตาย
An ally has been defeated.
ประเด็นคือยอนกูตายนะครับ
An ally has been defeated.
สวยอ่ะไม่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 น่าสวยแล้วอย่างนี้
Enemy has been defeated.
อย่างนี้ไม่น่าสวยนะ
Enemy double kill. An ally has been defeated.
โอ้โหเรียบร้อยแพ้
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
<sighs>
You
กูเอ้ย
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย ได้ป่ะ พอจะยื้อชีวิตได้หรือเปล่า
Defeat.
หรือว่ามันเล่นคนเดียวไม่ได้ นะครับ อืมพลาดตาเดียวก็ ลบแปดสิบสาม
剣にそ
อย่าเราได้เจอกันอีกนะครับ ฝั่งมันนี่ม่วงๆเลยกูกูอะไรอะ <laughs> ยอนหนึ่งเจ็ด damage เก้าหมื่นกูแสนหก <laughs> เออ อย่าให้กูได้เจอมึงอีกนะครับ ลาก่อนไซโยนาระมาตาไลเนงเนาะ